ยินดีต้อนรับกลับสู่เกม The Theotown ครับ ต่อจากรอบที่แล้วที่เราเออสร้างป้อมประภาคารไว้ โอเค เราเล่นต่อกันเลย ผมกดออกไปดูข้างนอกเลย กดล็อกหรือยัง ล็อกนี้ บอกว่าอย่างน้อย สองพัน ผู้อาศัยอยู่ในภูมิภาค อืม โอเค มีที่อื่นด้วย โอเค เราเล่นมาของเราต่อ สร้างท่อน้ำประปาต่อ ชึบเราจะสร้างเมืองมาตรงนี้ น้ำประปาเริ่มที่จะไม่ไม่พอแล้ว คุณคงต้องสร้างเครื่องสูบน้ำเพิ่มแล้วล่ะ โอเคฮะ ไหนเครื่องสูบน้ำนี่ ปรับได้ อืม โอเคแล้วก็สร้างเขตที่พักอาศัย ชึบ ดูการศึกษา ก็ยังไม่ได้ต่อ เพราะจริงๆแค่สองสถานีก็เต็มเมืองแล้วนะ เออ ตั้งไว้แค่นี้พอ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เอาไม่มีน้ำ กำลังไฟฟ้าเริ่มเหลือน้อยแล้วคุณต้องสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มแล้ว โอเค ผมว่าเราต้องเพิ่มถนนลาดยางแล้วแหละ อืม อืม เหมือนว่าเงินจะไม่พอ ทำทั้งหมด ไฟฟ้าไม่พอ โอเคโอ้โห อัพเลเวลอีกแล้ว ยินดีด้วยคุณปลดล็อกรูปปั้น อ่าอะไรเนี่ย ชาวบุตร อ่าฮะ อืม ระดับหมู่บ้านหนึ่งดาวได้โรงเรียนด้วย พลาซ่ากลางเมือง ที่ว่าอำเภอ สวนต้นไม้ โอ้รถโดยสารประจำทาง ก็ถนนใหญ่ มีเช่นนี้ สร้างโรงเรียนไม้ ประจำทาง คุณคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะทำการศึกษาให้แก่ลูกๆของเรา สร้างโรงเรียนประถม สร้างแล้วนะ ศึกษา สวนสาธารณะ อืมมีหลายแบบเลย การจัดการ <coughs> ที่ว่าอำเภอโอ้ ควรสร้างตรงกลาง นี่ ชุด อ๋อ พลาซ่ากลางเมือง โอเคครับ อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนกัน อี พี นี้มีการอัปเกรดเอ่อ มาเป็นหมู่บ้านหนึ่งดาวครับ แล้วก็ สร้างที่พักอาศัยแล้วก็เขตพาณิชย์เพิ่ม แล้วก็มีการสร้างโรงเรียนแล้วนะ อืมโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนประถมขนาดเล็กสำหรับหมู่บ้านเล็กๆ ไม่น่าจะเป็นหมู่บ้านนะตรงนี้ ก็สร้างสถานีดับเพลิงขนาดเล็ก อีกอันหนึ่ง อี พี นี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย